สวัสดีครับ อันนี้ช่อง MonMhaKhan88 นะครับวันนี้นะครับผมได้พระงั่งนะครับ พระงั่งเกตตรงนะครับมาตนหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ให้ดูเนื้อหาก่อนนะครับ จะเป็นเนื้อออกทองผสมนะครับ แล้วศิลปะตรงนี้นะฮะที่ผมให้สังเกตตรงนี้ตรงฐานจะมีการเซาะนะครับแต่งฐานบัวให้มีความหนามากขึ้นนะครับ ให้มีเส้นหนา นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นการเขียนนะครับ พอมายุคประมาณปี9กว่า8กว่าเนี่ยลงมา9กว่าก็จะมีการแซะนะครับแซะ ให้ฐานบัวเนี่ยมีเอกลักษณ์คือเด่นชัดมากขึ้นนะครับ มีความหนาของเส้นมากขึ้น นะครับ แต่ว่าเนื้อโลหะเนี่ยถ้าดูเนี่ยนะฮะ ก็จะดูง่ายนะครับ ดูความเก่าของเนื้อก็จะชัดเจน เห็นไหมฮะ ตรงนี้โดยรวมนะครับขาวๆเนี่ยนั่นคือคราบเหงื่อใครหรือคนที่ใช้เขา คนก่อนเขาใช้มานะฮะ แต่ว่าเราจะเห็นว่าตรงผิวเนี่ยฮะก็จะมีพวกคราบเขม่าพวกคราบเบ้านะฮะตามองค์ในพวกพระหล่อเนี่ยก็จะมีพวกคราบเขม่าเห็นไหมฮะ พอหลุดไปปั๊บเป็นแผ่นใหญ่ๆเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮะก็จะเป็นพวกคราบเขม่าดำๆเห็นไหมครับแต่ว่าก็โดนการใช้โดนเหงื่ออะไรก็จะ คลุมด้วยไอ้พวกเขาเรียกว่า พวกคราบเหงื่อนะครับพวกคราบเกลือคราบเหงื่อนะครับตามซอก นะครับผิวก็จะมีเปิดมาบ้างๆบางๆนะครับการดำเนี่ยก็ดำมาจากพวกคราบเขม่าในการหล่อ นะครับคราบเบ้าในการหล่อ นะครับใต้ฐานก็จะเป็นฐานเรียบนะครับตะไบคือตะไบเรียบนะฮะมีตะไบทางเดียวกันนะ แต่ว่า มีผิวพวกคราบเขม่าเนี่ยปกคลุมหมดนะครับก็จะทำให้เห็นอุดยากหน่อย นะครับ ดวงตาเนี่ยผมบอกก่อนว่าดวงตาเนี่ยเจ้าของบอกผมมาว่าเขาเรียกว่าเขาไปสว่านเจาะนะเขาไปเจาะมาใหม่นะฮะเขาไปเจาะมาใหม่ นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาใช้สว่านเจาะดวงตาเพื่อให้ใส่พลอย นะครับเพื่อใส่พลอยขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่าตอนเดิมเนี่ย นะครับก่อนเดิมต้องบอกเขาว่าเขาก่อนเดิมเขามีพลอยเก่านะแต่เป็นเหมือนพลอยแตกเขาเลยเอาออกคว้านออก นะครับก็ใช้สว่านเจาะเพราะว่าพลอยที่ซื้อมาใหม่เนี่ยเขาบอกว่า มันเล็กมันไม่เท่า มันใส่ไม่ได้ก็เลยก็ต้องขยายลูกตาเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ตาพลอยใหม่ลงไป นะครับ ถ้าดูตามองค์เนี่ยพวกเนื้อหาพวกสนิมเกาะเนี่ยธรรมชาติเนี่ยคือดูง่าย นะครับเป็นเนื้อหาหล่อดูง่ายนะครับ นี่ฮะถ้าสมมุติว่า เรามาเทียบกับพิมพ์ยุคต้นๆผมมีองค์หนึ่งนะ นี่ เห็นไหมฮะ เนื้อหาเนี่ยก็จะต่างกัน ตนนี้เป็นตนที่ผมบูชาไว้ที่ทำงานนะครับจะไม่ได้อยู่ที่บ้านตนนี้จะบอกก่อนว่าไม่ค่อยได้อยู่ที่ในคลิปเท่าไหร่ นะครับเพราะในคลิปส่วนใหญ่ที่ทำจะทำที่บ้านแล้ว ตนที่เก็บสะสมไว้ก็จะเก็บที่บ้านแต่ตนนี้คือตนที่แยกออกมานะครับเป็นตนที่แยกออกมาจากตนอื่นเพราะว่าตนนี้ ผมต้องตั้งบูชาไว้ที่บ้านที่ทำงานนะครับเพราะว่าเราขอเขาเนี่ยแล้วเราได้ นะครับเราขอเขาเราได้แล้วก็เลยไปเลี่ยมแล้วก็ตั้งบูชาไว้ที่ทำงาน นะครับ ตนนี้ต้องบอกก่อนว่า เขาอยู่ในห้องน้ำนะครับเขาอยู่ในห้องน้ำ นะครับจากบ้านเก่า อันนี้ผมได้มาจริงๆตอนได้มาเนี่ยมี เหมือนมีสายสิญจน์ล้อมรอบนะครับแต่ผม <laughs> แรกๆผมได้มา ด้วยความรู้น้อยแล้วกัน นะครับ ไอ้ที่จะเก็บเอาไว้สายสิญจน์เนี่ยก็ไปแกะออกนะครับมันก็เลยเป็นแบบ เสียดายพอกลับมาคิดเราเสียดายแต่องค์นี้คือดูง่ายนะครับพวกสนิมน้ำหมากสนิมมะขามเนี่ยขึ้นตามผิวเลย นะครับเห็นไหมครับ ฐานก็จะเป็นรอยขีดนะครับรอยเขียนด้วยหุ่นเทียน นะครับผิวก็จะออกเหลืองทองดอกบวบนะครับตอนแรกมาออกเหลืองอมเขียวนะครับผิวที่เปิดเนี่ยเหลืองอมเขียวมาแต่พอเก็บพออะไรพอไม่โดนอากาศเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มออกทองออกอะไรก็ดูง่ายถ้ามุดเปรียบเทียบกันเนื้อโลหะเห็นไหมฮะ จริงๆแล้วเนื้อโลหะก็ไม่ต่างกันหรอกครับเพราะว่าห่างกันไม่เท่าไหร่ไม่กี่สิบปี นะครับไม่กี่สิบปี องค์นี้ถ้าตีก็ประมาณ น่าจะประมาณปี8กว่า นะครับตีปี8กว่าองค์นี้ปกติปี9กว่า นะครับเนื้อโลหะก็ไม่ต่างกันเห็นไหมฮะ นี่ฮะ อันนี้จะไม่ค่อยได้เห็นในคลิปเท่าไหร่นี่มาให้โชว์ อุดทองแดงนะ อุดใต้ฐานนั่นเป็นอุดทองแดงจะไม่ผิด นะครับตะไบทิศทางเดียวกันครับตะไบทิศทางเดียวกันอ๋อองค์นี้รู้สึกว่ารูอุด จะยุบลงไปหน่อยเพราะว่าอยู่ที่ชื้นนะครับอยู่ที่ชื้นจะมีคราบสนิมมีอะไรที่ชื้น นะครับ นี่ครับเห็นดวงตาไหมฮะเนี่ยตาเขาเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ไปเจาะเพิ่มเจ้าของบอกเองนะครับไปเจาะเพิ่มเพราะว่าจะใส่พลอย นะครับ นี่ฮะ อันนี้ผมอยู่ที่ทำงานนะก็อาจจะ มีเสียงดังหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อีกองค์ที่ผมไม่ได้โชว์ ในคลิปเท่าไหร่เลยองค์นี้ องค์นี้องค์หลังค่อม องค์นี้ผมใส่ลูกตาใหม่มานะครับเป็นพลอย เป็นพลอยแท้นะครับผมซื้อพลอยแท้มาเป็น หลังเต่าพลอยหลังเต่า นะครับพลอยแท้หลังเต่า เป็นโกเมนแดงเป็นพลอยโกเมนแดงหลังเต่าองค์นี้จะมีชาดแดงข้างหน้า นะครับจะมีชาดแดงข้างหน้าและข้างหลังมีรอยชาดทาชาดแดง องค์จะล่ำนะครับองค์นี้จะล่ำเป็นพิเศษ นะครับ ดูง่าย นะครับถ้าเทียบกับองค์นี้ดู เห็นความล่ำไหมฮะ โอ้โหล่ำบึกเลยนะ องค์นี้ถือว่าล่ำบึกมาก นะครับองค์นี้ผม เคยขอเรื่องโชคลาภ นะครับเวลาเราขอเนี่ยนะฮะเราก็ขอเลยว่า ถ้าสมมติว่านะครับอันนี้ส่วนตัวนะ ถ้าสมมติว่าผมได้เนี่ยนะครับ ผมก็จะตั้งบูชา นะแล้วก็จะหาตาแดงมาใส่ให้ นะครับเพราะฉะนั้นตาแดงของงั่งแต่ละตนนะครับถ้าคุณจะใส่เพิ่มหรืออะไรนั่นหมายถึงว่าคุณต้องขอนะลองขอท่านก่อน แล้วค่อยใส่ให้ มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับเมื่อเราได้ปั๊บเมื่อท่านบันดาลฤทธิ์ได้นะครับ เราก็ขอได้นั่นหมายถึงว่าฤทธิ์ของพระงั่งแต่ละตนเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา บุญที่เราทำให้เขานะครับบุญที่เราทำให้เขา นะครับส่วนวาสนาเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ดวงของท่านจะเจอเขาหรือเปล่า นะครับ ตรงนี้เนี่ยฮะผมไปขอมาผมก็ได้แต่เราผมทำบุญนะผมทำบุญให้ฤทธิ์งั่งนะผม บูชาสายขาว นะครับอย่างที่ต้นคลิปที่บอกมาบูชาสายขาวตั้งแต่ต้น นะครับก็พอขอได้แล้วก็ให้พลอยนะครับเป็นบอยโกเมนแท้นะครับใส่ลูกตาให้เขา นะให้ท่านมีเพิ่มนะครับแล้วก็เราก็ตั้งบูชาที่ทำงานสำหรับตรงนี้ก็เลี่ยมนะฮะ นี่คือการเลี่ยมเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนปัจจุบันที่ผมเห็นแล้วผมไปเลี่ยมนะครับในสมัยก่อนๆเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนว่าการเลี่ยมเนี่ยนะครับผมเองก็จะมีการขอหรือมีข้อแม้ นะครับว่าถ้าได้ผมจะเลี่ยม ประมาณนี้แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีข้อแม้อะไรเจอปั๊บแท้ปั๊บผิวสวยเราก็เลี่ยมเก็บไม่ค่อยได้ขอ นะครับไม่ค่อยได้ขอท่านเท่าไหร่ อันนี้คือ2องค์ที่อยู่ที่ทำงานนะแล้วก็เป็น2องค์ที่ผมเองไม่ค่อยได้ลงคลิปคู่กับ องค์ที่อยู่ที่บ้านนะฮะ นะครับองค์นี้สององค์นี้เรารับปากท่านไว้ว่าเราตั้งบูชา ก็เลยต้องตั้งบูชาที่ทำงานนะครับซึ่งเราตั้งที่บ้านไม่ได้คืออยู่กับคุณแม่แล้วคุณแม่เขาก็กังวล นะครับเพราะว่าพระงั่งเราไปพูดกับใครเนี่ยบางคนก็จะมองเป็นของต่ำเพราะฉะนั้น เราเปลี่ยนความคิดไม่ได้ นะครับเมื่อเราเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการของเรานะครับวิธีการบูชาที่จะไม่กระทบใครแล้วก็มันสะดวกกับเรามากที่สุด ตรงนี้ตรงคราบเนี่ยเป็นคราบกาวนะ เป็นเหมือนคราบกาวนะครับ ลงกาวมา อันนี้ผมไม่รู้ว่าลงกาวของที่ขอบพลาสติกหรือเปล่านะมาโดนเนี่ยนะครับตอนแรกก็ไม่มีหรอก นะครับ นะฮะ ก็มามีขึ้นมาตรงเนี้ย ก็น่าจะเป็นช่างที่ เทกาวแล้วไปโดนนะฮะก็เป็นขอบมาไม่เป็นไร นะครับผิวเดิมองค์นี้ถือว่าผิวเดิมมากๆนะครับสวยมาก นะครับองค์นี้ผมตั้งชื่อว่า พ่อความสุขนะฮะพ่อความสุข การตั้งชื่อนะครับการตั้งชื่อในสมัยก่อน ผมเองก็มีข้อแม้เหมือนเดิมนะครับถ้ามีดวงจิตจริงนะถ้ามีฤทธิ์จริง ถ้าดวงชะตาผูกกันจริงรับสื่อกันได้ผมจะตั้งชื่อให้ท่านอันนี้คือสิ่งที่ทุกครั้งนะครับที่ก่อนที่ตั้งชื่อเนี่ย นะครับผมก็จะขอท่าน อันนี้ใครนำกลวิธีไปลองทำดูก็ได้ นะครับบางองค์แท้แต่ว่าเราจิตสัมผัสไม่ได้คุณต้องเข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยเราอาจจะเขาเรียกว่าจิตอาจจะสื่อไม่ถึงคุณต้องนั่งสมาธิเพิ่มจิตคุณด้วยนะครับผมนั่งสมาธินะ ฮะแล้วก็สวดมนต์แบ่งบุญให้พระงั่งคือสวดมนต์เนี่ยคุณก็สวดมนต์บทใหญ่ไปเลย นะครับยกบุญทั้งหมดนะครับให้พระงั่งนะแล้วบอกปรับภพภูมินะครับ ให้ท่านอยู่สายขาวให้ท่านกลายเป็นเทพให้ท่านดูแลเราให้โชคเรา นะครับส่วนใครที่นิยมที่จะบูชาสายเสน่ห์สายล่างนะฮะ ก็บูชาได้แต่ก็ต้อง เราก็ต้อง พกของที่มีดีติดตัวหน่อย เพราะว่าเมื่อบูชาสายล่างพระงั่งก็จะมีจิตเป็นพวกผีมีกิเลสมีความต้องการมีตัณหาสิ่งเหล่านั้นก็เหมือนคนนะฮะเมื่อไม่ได้เมื่อเราบูชาเขาไม่ดีเขาก็เอาคืนแรง เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อคิดเลยนะ ฮะคือเวลาผมบูชาเนี่ยนะครับก็จะคิดว่า พระงั่งเนี่ยให้เขาหิวบุญดีกว่า นะครับดีกว่าหิวกระหายเรื่องความต้องการพวก อาหารการกินเหมือนคนเนี่ยนะครับบูชาแบบเทพดีกว่าบูชาแบบผี นะครับให้เขาอิ่มทิพย์อิ่มบุญมันดีกว่า นะฮะนี่คือ2องค์นะฮะที่ อยู่กับผม องค์นี้ชื่อจักรพรรดิ องค์นี้ชื่อจักรพรรดิเพราะว่า ผมสวดพระคาถามหาจักรพรรดิให้เขาตลอด นะครับแล้วก็ให้ของให้โชคผมตลอด นะครับก็เลยตั้งชื่อว่าจักรพรรดิ นะครับองค์นี้ก็ชื่อพ่อคำสุขนะครับคือขอองค์นี้รู้สึกว่า ไปขอสูตรลอตเตอรี่นะครับผมเป็นคนที่เสี่ยงโชคได้น้อยมาก ต้องบอกก่อนเสี่ยงโชคได้น้อยมาก แล้วก็ไปสุ่มเลขแหละฮะสุ่มเลขแล้วก็ได้มานะฮะแล้วก็ได้ถูก2ตัว นะครับมันก็น้อยแต่มันก็เป็นสิ่งที่ ขอก่อนออกลอตเตอรี่3วันนะครับก็ซื้อ บอกว่าถ้าโชคดีก็ขอให้ถูกดิ ผมก็ซื้อใบเดียวโดดๆแหละฮะลอตเตอรี่ใบเดียว นะครับผมเป็นคนไม่เล่นหวยไม่ได้อะไรก็ขอ ก็พอขอได้ก็ไปเลี่ยมท่าน ขอได้ก็ไปเลี่ยมนะฮะ แล้วบอกว่าจะบูชาท่านด้วยนะก็ตั้งบูชาที่ทำงาน นะครับวันนี้ก็ จะบูชาจะโชว์องค์นี้แหละนะครับแต่ว่า พอดีอยู่ที่ทำงานก็เลยแวะเอาอีก2ตนน่ะนะฮะที่บูชาอยู่เนี่ยเอามาให้ชมว่า เมื่อเรามีของดีๆของผิวเดิมๆเนี่ยเราควรเลี่ยมไว้หน่อยดีกว่านะครับอย่าใส่ผิวเปิดอย่าไปล้างผิวจนแบบ พระมันดูใหม่จนจากแท้กลายเป็นดูเก๊เนี่ยก็ต้องระวัง นะครับ อ่ะ องค์นี้ก็ผิวเดิมๆมานะฮะก็คือดูง่ายแหละดูง่ายมีการตะไบตกตะไบแต่งตามองค์นะฮะ ขอบบล็อกขอบบล็อกเห็นไหมฮะขอบบล็อกมีการตะไบแต่งข้างนะครับมีกลิ่นอายแบบความเดิมก็คือการบิดเกตนะบิดเกตนะครับบิดเกต นะครับ แต่ว่าก็มีการแต่งหุ่นเทียนให้ดูแบบมีบัวที่เด่นชัดขึ้นเท่านั้นเอง นะครับก็ประมาณปี9กว่าในส่วนตัวที่ผมตีนะใครตีเป็นยุคแรกผมไม่รู้นะครับแต่ผมตีเป็นยุคปี9กว่ามากกว่านะครับไม่ใช่ยุคแรกๆนะครับเพราะพระงั่งเนี่ยสร้างมา หลายยุคนะครับต้องบอกว่าหลายยุค นะครับแรกๆเลยหรือเริ่มแรกเลยก็จะเป็นเนื้อเหลืองอมแดง นะครับผมจะบอกตลอดนะครับว่าเหลืองอมแดงจะไม่ทองแดงเถื่อน นะครับถ้าเป็นทองแดงเถื่อนมันจะนิ่มไป นะครับมันต้องเป็นเหลืองอมแดงเพราะว่าผิวเปิดมาไงมันจะเป็นเหลืองออกส้มๆนะครับทองแดงเถื่อนไม่ออกส้มหรอกออกแดงเลย นะครับส่วนใหญ่ผมจะบอกเหลืองอมแดงตลอดเพราะเขาต้องมี การหล่อเขาเรียกว่าหล่อเนื้อทองเหลืองเข้าไปผสมทองแดงเพื่อให้โลหะมันแข็งตัวและอยู่ได้อยู่นาน นะครับเพราะฉะนั้นต้องเหลืองอมแดงถ้า มุดแดงหมดเลยจะออกเป็นสำริดเหมือนพระชัยอยุธยา นะครับนั่นคือแดงหมด นะครับ เพราะฉะนั้นบอกตรงนี้นะ ยุทธยานะครับยุทธยาตอนต้นนะครับเนื้อแดงเนื้อสำริด นี่มีอายุประมาณ350ขึ้น แต่ถ้าสมมติอยุธยานะครับเนื้อเหลือง เนื้อทองผสมเนื้อเหลืองอมแดงออกเหลืองมากกว่าวันณะเหลืองเนี่ยเหลืองอมเขียวเหลืองอมแดงวันณะออกเหลืองเนี่ยก็จะประมาณรัตนโกสินทร์นะครับ250 ปีถึง300 ปีประมาณนี้นะประมาณนี้ โอเคมาพะงั่งต่อ มาพะงั่งต่อ อันนี้อยู่ที่ทำงานนะก็เลยแบบอยู่ในห้องอัดเสียงไอเราเองก็พูดเต็มที่ได้นะฮะเต็มที่ได้นะ นี่ครับตาใส่ใหม่นะครับตาใส่ใหม่ นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าดูง่ายนะครับใครเล่นพระงั่งเนี่ยผมแนะนำนะ ใครจะคิดว่าเลี่ยมต้องโดนตัวเนี่ยเดี๋ยวพลังไม่ออกเพราะเลี่ยมพลาสติกเนี่ยอันนี้คือความคิดที่โบราณมาก นะครับความคิดที่โบราณมากเพราะว่าคนสมัยก่อนต้องบอกก่อนว่าคนสมัยก่อนที่เขาถักเชือกถักอะไรเพราะเขายังไม่มีเลี่ยมพลาสติก นะครับเพราะเขายังไม่มีเลี่ยมพลาสติก นะครับในปัจจุบันเนี่ยมันมีเลี่ยมห้อยแล้วนะครับมันมีเลี่ยมห้อยพลาสติกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไปเลี่ยมห้อยดีกว่านะครับ เพราะว่าพุทธคุณเนี่ย นะครับมันอยู่ข้างนอกนะครับยังไง เลี่ยมอ่ะพุทธคุณก็คุ้มครองเราอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องกังวลว่าพอเลี่ยมปั๊บโอ้ยงั่งออกไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะครับดวงจิตของเขาอะอยู่นอกองค์พระงั่งอยู่แล้วนะครับ การรักษาพระงั่งฟังนะครับการรักษาการดูแลพระงั่ง มีเหรอจะไม่ชอบ เหมือนคุณน่ะมีใครดูแลคุณ take care คุณคุณชอบปะ น่าเหมือนกัน ยิ่งใครบอกว่าหุยคุณหุ่นดี ก็ต้องดูแลดีๆหาเสื้อผ้ามาใส่ให้ นะเอาอาหารมาให้กินดูแลตัวคุณหาครีมมาให้ทาเหมือนกันเลย ครับการดูแลพระงั่งอ่ะสิ่งหนึ่งก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพระงั่งหรือพระอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับถ้าคุณดูแลดีใครๆก็ชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ชอบ นะครับเชื่อผม ถ้าคุณไปหากับใคร ไปว่าใครอวดเก่งกับใครอ่ะ เรานึกถึงใจเราเราชอบไหมคนแบบนี้เราจะอยู่คนแบบนี้หรือเปล่า ถูกต้องไหมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดูคน นะครับว่าเขา ดูแลคุณเนี่ยเขาจะอยู่กับคุณยังไง นะครับคุณเป็นเจ้านายเขาคุณดีหรือเปล่า เนี่ยแหละครับสิ่งสำคัญคือตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล่นพระงั่งมาเนี่ย ผมยังไม่เคยโดนให้โทษแต่เคยรับรู้ว่าท่านมีจริงนั่นคือช่วงแรกๆที่ผมเล่น แล้วผมไม่คิดจะเชื่อหรอก นะครับ พอซื้อมาองค์สององค์ผมเชื่อเลยนะครับก็เลยเล่นมาเรื่อยๆ ดูประวัติดูการทำวิจัยผมจบโทนี่ผมก็ดูการทำวิจัยดีว่า ไอ้งั่งเนี่ยนะครับมีจริงไหม ก็มีวิจัยออกมา เขามีจริงเขามีการสร้างจริงเขาเป็นเครื่องรางที่ คนสมัยก่อนพูดถึงกันในเล่มวิจัยในความเชื่อเขาก็พูดถึงกันผมก็เลยต้องเล่น นะครับ เอ๊ะเหมือนผมพูดเยอะนะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็องค์นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ดูไม่ยากนะ ปี9กว่ากับปี8กว่าดูเนื้อเห็นไหมฮะ เป็นไง ถ้าองค์นี้ผิวเปิดเนี่ยคุณคิดดูนะ มันจะไม่คลาสสิกเท่าองค์มันจะไม่คลาสสิกเลยนะ เวลาใช้พระเนี่ยผิวเดิมๆอ่ะเลี่ยมเถอะเชื่อผมนะครับ ท่านเองจะได้รักคุณด้วยนะดูแลท่านท่านก็ดูแลคุณเนี่ยพูดง่ายๆเลย นะครับรักษาท่านท่านก็รักษาคุณเนี่ยมันเหตุผลง่ายๆนะฮะเหตุผลง่ายๆ นะครับนี่ครับโอเคครับองค์นี้ผมก็จะเปิดแบ่งใน Shopee นะองค์นี้ผมถือว่าผมเปิดแบ่งใน Shopee นะฮะเอ๊ะผมเดี๋ยวก่อนนะพิมพ์ใหญ่หรือเปล่า เอ๊ะผมไม่แน่ใจ หน้าใหญ่ปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมไม่แน่ใจโอเคครับ ก็ถือว่าดูง่ายนะครับเพราะสนิมขึ้นตามองค์เดี๋ยวผมให้ดูเอ๊ะดูสนิมไปยังนะ ฮะสนิมผิวธรรมชาติขึ้นเลยนะเห็นไหมฮะ มีการตัดแต่งตะไบหุ่นเทียนเห็นไหมฮะ สนิมเนี่ยตามซอกเนี่ย ธรรมชาติเลยนะ จริงๆถ้าส่องเนี่ยเป็นผิวน้ำตาลเข้มเลยนะกับดำเลยนะฮะ นี่ครับ ไอ้คราบขาวๆเนี่ยนะครับเป็นพวกคราบเกลือคราบเหงื่อที่เขาใช้มานะผมบอกก่อนนะ ลองหาแปรงเบาบางนะชุบแล้วลองเช็ดๆดูก็ได้นะ อันนี้ผมลงคลิปปั๊บผม ปรับผิวแต่งผิวเพิ่มไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าให้เป็นเดิมๆแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะถ้ามุดผมลงใน Shopee เนี่ยนะครับเราเองก็ต้องมีสภาพคงเดิมที่ถ่ายคลิปไว้นะครับ อันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอฝากเท่านี้แล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลาด้วย3องค์แล้วกัน นะครับองค์นี้อยู่ที่ทำงานผมนะเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ไอ้ที่มันดูง่าย มันก็ดูง่ายแหละครับมันไม่ยากนะครับโอเคครับวันนี้สำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ